ความเป็นทางการนะครับก็จะได้อะไรเยอะจากความเป็นธรรมชาติ
สวัสดีค่ะวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะคะ
เราจะเห็นว่า
เรียกได้ว่าเราจัดเวที
งานดีๆส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากวงเล่า
ลักษณะคล้ายๆประชาคมค่ะเป็นเวทีสัญจรในการ
นะครับไม่มีเป็นทางการนี่พี่น้อยเสิร์ฟเหล้าไหมครับวันนี้
ประชุมเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ
ไม่ แซวเล่น ไม่ว่าจะเสิร์ฟเหล้า
ที่ผ่านมาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรจัดมาแล้วเวทีนี้เป็นเวทีที่
เรา คุยกันเล่นๆนะครับคุยกันเล่นๆแบบสบายๆ
7 ค่ะ เริ่มต้น พะโต๊ะปะทิว
เนาะภาษาประสาพี่น้องนะครับพี่น้องก็มาเครือข่ายส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการทำงานแบบพี่ๆน้องๆนะครับ
หลังสวน ละแมทุ่งตะโกนะคะ แล้วก็
ร่วมกันเนาะวันนี้เรามีภาคประชาชนเรามีหน่วยงานเรามีสถาบันการศึกษา
สวีนะคะอันนี้เป็น ครั้งที่ 7 ก็คืออำเภอเมืองค่ะ ที่สุดท้ายคือวันที่
นะครับเรามีองค์กรอื่นๆภาคีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดมาช่วยกันขับเคลื่อน
20 กรกฎาคมนะคะ เราจะไปจัดเวทีที่อำเภอท่าแซะค่ะ
เพื่อให้ภาพรวมนะครับเรามีจุดยืนร่วมกัน
ในวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งเราเรียกได้ว่า
นะครับ
เราเปิดเวทีให้กับ
ในความเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ประชาชนหรือชุมชนในอำเภอตนเองเนี่ย
นะครับหรืออาจจะขยับร่วมกันตามความถนัดของตัวเองมา
ได้มีเวทีในการมาพูดคุยในเรื่องของการท่องเที่ยว
บางคนอาจจะทำประมงบางคนอาจจะทำเกษตรก็สุดแล้วแต่นะครับ
ว่า ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะคะทำโฮมสเตย์ที่พัก
แต่ว่า อาจจะมาเชื่อมกันวันนี้จะหาช่องทางในการเชื่อมนะครับพยายามหาช่องทางในการเชื่อมโยงกันว่า
ร้านอาหาร หรือว่า แปรรูปผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ
มันจะเกิดการเชื่อมโยงกันยังไงทำงานหรือปฏิบัติการกันยังไง
ในเรื่องของขายของซื้อของฝาก
เนาะ
หรือแม้แต่เป็นปราชญ์ชาวบ้าน
เชิญครับเบื้องต้นเราจะเจอกับ
เป็นผู้ที่มีความรู้สามารถ
ใครอะไรยังไงได้บ้างครับ
ถ่ายทอดหรือว่าเล่าเรื่องราวการท่องเที่ยวในชุมชนได้นะคะ ก็เราจะเชิญ
โอเค
บุคลากรเหล่านี้ค่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
เอาผู้จัดการจะเล่าที่มาที่ไปก่อนไหมครับ
ของเวทีในการพูดคุย
เอาทางนี้ก่อนเนาะ
หลังจากที่เรียกได้ว่าเรามีการสำรวจแต่ในอำเภอ
โอเคครับ วันนี้ผมจะให้เห็นลายทางร่วมกันก่อนนะครับ
นั้นๆว่า ท่านกำลังทำท่องเที่ยว
ว่า
มีอะไรบ้างอยู่ในมือนะคะ
ในช่วงเวลา เช้านี้เที่ยงจนถึงอาจจะติดไปถึงบ่ายนะครับติดถึงบ่าย
มี แหล่งท่องเที่ยวอะไรในอำเภอนั้นๆ หรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรอยู่ที่ไหน
เราจะให้ เป็
เราได้ข้อมูลแต่ละอำเภอเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ
น ท่านแหละเป็น
เราก็ทำการเชื่อมโยง
เจ้าของเวที
เส้นทางการท่องเที่ยวโดยชุมชนโดยให้พี่น้องประชาชนหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนนะคะ
นะครับเป็น เจ้าของพื้นที่แห่งนี้ร่วมกันเพื่อที่จะคิดการว่าอำเภอเมืองจะ ขยับยังไงให้
ซึ่งอบจ.มีหน้าที่เพียงแค่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ
มัน เกิดความ
ในการที่จะ
ยั่งยืน
อำนวยความสะดวก
นะครับแล้วก็นำไปสู่การสร้างประโยชน์ร่วมกัน
เชิญพี่น้องประชาชนมาแล้วเราก็เชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ผ่านเครื่องมือสำคัญก็คือการท่องเที่ยว
เรียกได้ว่าเป็นภาคีเครือข่ายในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ
โดยชุมชนนะครับ ทีนี้ผมจะให้เห็นปลายทางอย่างนี้ว่าเดี๋ยวรอบแรกนะครับรอบแรกเรา
ไม่ว่าจะเป็น ธกจ. ชุมพร ททท.
อาจจะทำความรู้จักกันในเบื้องต้นนะครับ
ชุมพร สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร
หลายคนอาจจะ
สมาคมการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ยังไม่รู้จักกันหลายคนอาจจะรู้จักกันแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้
จังหวัดชุมพรนะคะ แล้วก็หลายภาคส่วนตลอดจนสถาบันการศึกษาอย่างเช่นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
รู้จักกันในรายละเอียดว่า ทำอะไรอยู่ที่ไหนเพื่ออะไร
ก็ได้เรียกว่ามาเป็นหนึ่งในพลังการขับเคลื่อนเพื่อให้การท่องเที่ยวโดยชุมชนของจังหวัดชุมพรเนี่ย
นะครับ คำว่าเพื่ออะไรนี่คือให้เห็นจุดหมายปลายทางนะครับว่า บางอย่างเรามีจุดยืนร่วมกัน นะครับ
ก้าวเดินไปด้วยความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะ
เนาะ รอบแรกรู้จักตนรู้จักการสัมพันธ์เครือข่ายครับสัก14.14 ชุมชน14องค์กรที่เป็นภาคประชาชนนะครับรวมถึงผู้ประกอบการนะครับที่เป็นภาคประชาชนนะครับแล้วก็จะมีอีกประมาณนะครับประมาณ10หน่วยงานบางหน่วยงานนะอาจจะเมื่อกี้เว็บหนึ่งยัง ตกหล่นไปอาจจะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เพราะฉะนั้น10หน่วยงานก็มีโอกาสที่จะมาหนุนเสริมตามบริบทนะครับตามบริบท ตามความถนัดของตัวเองนะครับตามนโยบายที่ถูกมอบหมายให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เท่าที่เห็นกลุ่มคนนะครับกลุ่มคนกลุ่มองค์กรในความเป็นเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยก็จะเห็นทั้งผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการท้องถิ่นหรืออาจจะเป็นคนที่อื่นมาทำที่ชุมพรนะครับแต่มีเจตจำนงร่วมกันว่าจะขยับเครือข่ายร่วมกันมีผู้ประกอบการนะครับทำงานเรื่องของงานอนุรักษ์นะครับเช่นธนาคารปูม้านะครับดูแลคลองนะครับดูแลฐานทรัพยากรอื่นๆนะครับมีบางพื้นที่ทำท่องเที่ยวโดยตรงนะครับมีบางพื้นที่มีผลผลิตและผลิตภัณฑ์ นะครับมีผลผลิตและผลิตภัณฑ์4กลุ่มนี้นะครับก็ ถูกแยกเนาะถูกแยกออกมาจาก14ประมาณ14ชุมชน14จุดนะครับ เนาะอันนี้ก็ จะเห็นว่านะครับจะเห็นว่าอย่างที่ผู้ใหญ่รัง เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำว่าพวกเราทำการท่องเที่ยวไปเพื่ออะไรเพื่อดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสังคมวัฒนธรรมพัฒนาคนพัฒนาชุมชนนะครับรวมถึงเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจหมุนเวียนก็สุดแล้วแต่นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชน มีประโยชน์มากที่สุดสร้างประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุดส่วนหนึ่งเราเห็นกลไกนะครับกลไกระดับพื้นที่อย่างเช่นโมเดลของ3ตำบลเมื่อกี้นะครับกลไกระดับพื้นที่กลไกระดับจังหวัดเนี่ยมีแล้วที่ผู้ใหญ่หลังเล่าให้ฟังว่า พวกเราเองพยายามสร้างกลไกนี้นะครับหมายถึงว่าประชาชนอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นพลังให้หน่วยงานอื่นๆเข้ามาหนุนเสริมตามความถนัด คือหมายถึงว่ามาอยู่ในขบวนนี้ร่วมกันเป็นพี่ๆน้องๆในความเป็นเครือข่ายนะครับมีรัฐมีเอกชนมี NGO มีสถาบันการศึกษามีสื่อสารมวลชนนะครับก็จะมีเบญจภาคีในการ ล้อมวงหนุนเสริมภาคประชาชนตามความถนัดนะครับเพราะฉะนั้น ในความเป็นเครือข่ายระดับจังหวัดนี่มีชัดแต่นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยความคาดหวังที่ถูกฝากเอาไว้เยอะเลยนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากหน่วยงานส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากพี่ๆน้องๆในเครือข่ายนี่แหละครับว่าการขยับในรูปแบบของเครือข่ายเนี่ยมันจะต้องมีทิศทางมีจุดยืนร่วมกัน นะครับต้องสร้างองค์กร ที่มีองค์ความรู้นะครับผ่านการอบรมผ่านการดูงานก็สุดแล้วแต่นะครับต้องเชื่อมโยงและมีการกระจายกันนะครับมีการเชื่อมโยงและมีการกระจาย ผนวกกับการรับรู้เท่าทันสถานการณ์ตัวอย่างเช่นไปผนวกกับไทยแลนด์ริเวียร่าซึ่งมาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีบทเรียนจากเครือข่ายอื่นๆเช่น ทุ่งตะโกนะครับทุ่งตะโกบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นเครือข่ายเนี่ยมันจะต้องมีการผลักดันให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานบ้างสร้างคนแถวสองเนาะสมมติว่าผู้ใหญ่รัง บอกว่าวันนี้ไม่สนุกแล้วแม่เรียกกลับบ้านแล้วกูไปดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีคนแถวสองมารองรับบนเจตนารมณ์เดิมเพราะฉะนั้นไอ้กลไกนี้เนี่ย ปากตะโกโทษทีทุ่งตะโกนะครับกำลังสร้างกลไกนี้อยู่เพื่อที่จะให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นองค์กรนะครับควรจะเป็นองค์กรที่มีการพึ่งพาตนเองก่อนนะครับอย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องงบประมาณแต่ขณะเดียวกันถ้าพวกเราชัดหมายถึงว่าอย่างที่บอกว่ามีจุดยืนร่วมกันเนี่ยนะครับผมมองว่ามันมีแรงนะครับแรงที่จะไปกระแทกหน่วยงานอื่นๆได้ นะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งมันมีความคาดหวังว่าไอ้คำว่าเครือข่ายเนี่ยมันจะต้องเป็นองค์กรที่สร้างพื้นที่ให้กับตัวเอง ชัดอย่างที่ยกตัวอย่างนะครับจังหวัดเนี่ยชัดมากเลยหมายถึงว่าพวกเราในเครือข่ายความเป็นภาคประชาชนรวมตัวกันแล้วไปประสานหน่วยงานอื่นๆในนามสมาคมการท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือกททดชชชพ นะครับ ชพชุมพรนะแล้วก็พอมีพื้นที่ตัวเองก็สามารถที่จะเชื่อมโยงในทุกมิติได้นะครับเชื่อมโยงในทุกมิติได้คำว่าเชื่อมโยงทุกมิติได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงทุกระดับเนาะไม่ว่าจะเป็นระดับพื้นที่จนถึงระดับประเทศนะครับ ถูกคาดหวังว่ามันจะต้องมีการสื่อสารกันทุกทิศทางเนาะสื่อสารทุกทิศทางนะครับ คำว่าทุกทิศทางเนี่ยทุกช่องทาง ทุกช่องทางที่พอจะ หยิบยกเอาเจตนารมณ์ของพวกเราไปให้ ภายนอกได้รับทราบว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่ นะครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะอยู่ใกล้แต่มาสายนะคะวันนี้ติดประชุมอยู่ค่ะ
ครับวันนี้ก็มากันที่ ชุมชนปากน้ำ ชุมพรนะครับ มาในเรื่องของ
ก็จริงๆแล้วที่ตรงนี้นะคะอย่างที่ผู้ใหญ่ชายบอกแหละค่ะมันมีเสน่ห์เพราะหนึ่งมันอยู่ใกล้เมืองมาก
โครงการ การพัฒนาชุมชนท่องเที่ยว ของชุมพร นะครับ ก็เป็นนโยบายของทางอบจ.ชุมพรที่จะ
แล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยมันคือแหล่งท่องเที่ยวที่มันติดตลาดอยู่แล้วที่มันขายอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้น
ทำการท่องเที่ยวชุมชนให้มันเป็นระบบนะครับ โดยเริ่มต้นที่
เพิ่มเสน่ห์นิดนึงตรงเนี้ยก็จะเป็น
เราทำโครงการไป
หนึ่งในใจของนักท่องเที่ยวแน่นอนนะคะด้วยบรรยากาศด้วยความเป็นธรรมชาตินะคะเขาวัดศรีก็อยู่ข้างบนนะคะฝั่งนู้นก็มีร้านอาหารอร่อยอร่อยหลายร้านมากนะคะ
เยี่ยมเยียนหรือว่าพูดคุยกับเครือข่าย ทั้ง8อำเภอ นะครับมาวันนี้ก็เป็นอำเภอที่ 7แล้ว นะครับเป็นอำเภอที่ 7นะครับซึ่ง ก็จะขับเคลื่อน
ก็ ยังไงสั้นๆก็คือทางทททเองอะค่ะ
จะจัดทำในเรื่องของการจัดทำข้อมูล พอได้ข้อมูลมาแล้วก็จะทำให้มันเป็นระบบนะครับ
ยินดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่จะมาช่วยเติมเต็มนะคะมาช่วยหนุนเสริมให้ทาง
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาวางแผนว่าเราจะทำเส้นทางท่องเที่ยวอย่างไร
ท่องเที่ยวชุมชนในเขตอำเภอเมืองของปากน้ำชุมพรเนี้ยค่ะเดินไปด้วยกันได้ก็เหมือนเนี่ยค่ะเหมือน
ที่ให้มันเชื่อมโยงกัน ทุกๆอำเภอ นะครับซึ่ง สถานการณ์ตอนนี้โควิดก็เริ่มที่จะ
ผ้าด้านบนเนี่ยค่ะที่จะเห็นว่าจริงแล้วเนี่ยก็เป็นโครงการ
ซาซาลงนะครับและจะ
หนึ่งที่ทททก็เคยเอามาทำโดยเช
เป็นโอกาสดีที่จะทำเรื่องนี้ที่จะ ให้ขับเคลื่อนเรื่องชุมชนท่องเที่ยวเพื่อให้
ฟนิกไหมคะพี่น้อยจำไม่ได้ละ เชฟนิกค่ะ
ราษฎรเนี่ยนะครับประชาชนในพื้นที่ของชุมพรนะครับได้มีรายได้มากขึ้น
ก็มาทำโครงการให้นะคะ ตรงนี้ก็จะดูสวยงามนิดนึงอะค่ะก็ยังไงทททพร้อมที่จะไปกับชุมชน
ก็เลย คิดโครงการนี้ขึ้นมา
ปากน้ำชุมพรแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็อาจจะชุมชนท่องเที่ยวเราอาจจะต่างคนต่างเดินกันนะครับแต่มาวันนี้เราจะ นโยบายของอบจ.
ครับขออนุญาตสวัสดีทุกท่านนะครับสันติพงศ์บุญยเลิศท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดชุมพรนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยครับมาสายเหมือนพี่ปุ๊
จับเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ไม่ให้เดินแบบโดดเดี่ยวนะครับและทำให้เป็นระบบมากขึ้น นะครับ แล้วก็คิดว่าโครงการที่เรามาถูกทางแล้ว
ก็ประชุมอยู่ด้วยกัน นะครับ
นะครับมาถูกทางแล้วทางส่วนราชการต่างๆที่มาวันนี้ก็มีหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางททท.
ก็ในส่วนของการขับเคลื่อนนะครับในของ
ทาง
ท่องเที่ยวในชุมชนของอำเภอเมือง
ท่องเที่ยวและการกีฬาและก็หน่วยงานภาคประชาชนภาคส่วนราชการมากัน
นะครับก็ เราก็พร้อมให้การช่วยเหลือสนับสนุน
มาร่วมกันให้ความร่วมมือกันทุกๆภาคส่วนนะครับเรามารับฟังปัญหา
นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือผมมองว่าในเรื่องของการที่จะตกลงกันระหว่างชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกัน
ว่าในส่วนของ ทางราชการจะช่วยอะไรได้บ้างในภารกิจของแต่ละหน่วยงานหรือว่า ทางชุมชนท่องเที่ยวเนี่ย
ว่าจะทำการท่องเที่ยวที่มันจะเชื่อมกันอย่างไร
อยากจะได้อะไรนะครับแล้วก็อยู่ในภารกิจของหน่วยงานไหนเราก็จะได้เดินหน้ากันต่อนะครับ
ใครเป็นหลักใครเป็นรองใครเป็นคนป้อน ให้กัน
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ
นะครับเพราะบางชุมชนอาจจะไม่ต้องทำ
สวัสดีครับ